นี่เป็นแผนภาพการเคลื่อนที่ของโดรนคามิกาเซ่ยูเครนครับได้มีการปล่อยออกจากฐานในช่วงบ่ายวันนี้ 8 สิงหาคม 2025 และมีรายงานว่าเมื่อวานนี้ หน่วยจู่โจมของยูเครนทำลายเรดาร์สำหรับ S-500 ของกองทัพรัสเซีย นั่นก็เป็นตัวท็อปของกองทัพรัสเซียเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 8 สิงหาคม 2025 จากการที่หน่วยจู่โจมของยูเครน GUR ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางทหารในพื้นที่แหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองของกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปี 2014 มีรายงานว่า เรดาร์ซึ่งเป็นตัวท็อปของกองทัพรัสเซียที่มีประสิทธิภาพสูงที่ใช้งานคู่กับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-500 ของกองทัพรัสเซียถูกโจมตีด้วยครับ หลังจากที่หน่วยจู่โจมของยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีเรดาร์และพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซีย เมื่อวานนี้มีรายงานว่าเรดาร์ 3 ชุดของกองทัพรัสเซียถูกทำลายครับ สำหรับไซเบอร์โบรชโนแหล่งข่าวของยูเครนได้อธิบายว่า เรดาร์ที่หน่วยจู่โจมของยูเครนเข้าทำการโจมตีเมื่อวานนี้หนึ่งในนั้นเป็นเรดาร์ที่ใช้สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-500 ของกองทัพรัสเซีย เรดาร์ชุดนี้มีชื่อว่า 98L6 เยนิเซ มันเป็นเรดาร์ที่มีระบบป้องกันการรบกวน มันสามารถติดตามหรือตรวจจับวัตถุความเร็วเหนือเสียงที่เคลื่อนที่ในระดับความสูงถึง 120 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด 4,800 เมตรต่อวินาทีหรือ 17,280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแม้ว่าวัตถุนั้นจะเร่งความเร็วขึ้นมันก็จะสามารถตรวจจับได้ครับ ดังนั้นระบบเรดาร์เยนิเซนี้ มันสามารถตรวจจับวัตถุเป้าหมายในอวกาศที่อยู่ในวงโคจรต่ำ เรดาร์ที่ใช้สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ก็อีกแบบหนึ่งสำหรับระบบ S-400 ก็คงจะอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับ เรดาร์เยนิเซที่ใช้คู่กับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-500 นั้นดูเหมือนว่ามันจะสามารถตรวจจับวัตถุเป้าหมายในระดับวงโคจรต่ำ ซึ่งก็ถือว่ามันสามารถตรวจจับวัตถุเป้าหมายได้ไกลครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-500 จากนั้น S-500 ก็จะพุ่งทะยานเข้าใส่วัตถุนั้นอย่างแม่นยำ แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้หน่วยจู่โจมของยูเครน GUR ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปทำการโจมตีเรดาร์เยนิเซของกองทัพรัสเซีย มันก็น่าสนใจครับตรงที่ว่าโดรนคามิกาเซ่สามารถพุ่งทะยานเข้าใส่เรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงได้ ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันครับ ถ้าระบบเรดาร์เยนิเซกำลังค้นหาวัตถุเป้าหมายที่ความสูง 120 กิโลเมตรบนท้องฟ้าอากาศและสูงถึงในระดับวงโคจรต่ำ ในขณะที่กำลังตรวจหาวัตถุเป้าหมายความเร็วเหนือเสียงในระดับวงโคจร ในขณะนั้นเองครับ โดรนคามิกาเซ่ที่อาจจะไม่เร็วเหนือเสียงเมื่อบินเข้าไป ก็อาจจะทำให้เรดาร์ไม่ทันสังเกตก็เป็นไปได้ครับ หรือไม่ก็ระบบเรดาร์ชุดนี้ทำงานคู่กับ S-500 จรวดของ S-500 หรือว่าขีปนาวุธที่ใช้สำหรับ S-500 คงมีราคาแพง คงจะไม่สนใจที่จะใช้ในการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ลำเล็กๆครับ อันนี้แอดมินก็จินตนาการไปตามความเข้าใจว่าทำไมเยนิเซที่มีประสิทธิภาพสูงไม่สกัดโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน เมื่อวานนี้หน่วยจู่โจมของยูเครนได้ทำการโจมตีเรดาร์ของกองทัพรัสเซียที่ประจำการอยู่ในตระกันคุดในพื้นที่แหลมไครเมียจำนวน 3 ชุดครับ รวมทั้งโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางทหารอื่นๆ และในเช้าวันนี้ 8 สิงหาคม 2025 ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหาร ในพื้นที่จังหวัดคราสโนดาครับ รวมทั้งโจมตีเข้าใส่บริเวณใกล้ๆสนามบินมิเลโรโวในจังหวัดรอสตอฟประเทศรัสเซียด้วย และนอกจากนี้หน่วยจู่โจมของยูเครนยังได้เข้าทำการโจมตีหน่วยต้านอากาศยานกองพันต้านอากาศยานที่ 90 ของกองทัพรัสเซีย ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่อาฟิฟสกี้จังหวัดคราสโนดาประเทศรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้น 2 ครั้งบริเวณจุดตรวจ หลังจากการระเบิดเกิดขึ้นมีรายงานว่าทหารรัสเซียสูญเสียกำลังพลอย่างน้อย 12 นาย และได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง และอุปกรณ์ทางทหารบางรายการก็ได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบจากการถูกโจมตี ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 7 และ 8 สิงหาคม 2025 กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่หลายลำเข้าทำการโจมตียูเครน ระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนได้ทำการสกัดกั้น โดรนส่วนมากที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตียูเครนนั้นก็จะเป็นโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮดครับ ล่าสุดในเช้าวันนี้ 8 สิงหาคม 2025 ยูเครนได้เปิดเผยภาพชิ้นส่วนของโดรนซาเฮดที่กองทัพรัสเซียได้ตั้งชื่อใหม่และมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นรุ่นเกลัน 3 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าไปยังเมืองซูมี่โจมตีเข้าไปยังภูมิภาคเคียฟและโจมตีเข้าไปยังโอเดสซาครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นโดรนของกองทัพรัสเซียไว้ได้ 108 ลำ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ